สวัสดีครับวันนี้นะครับลุงผู้กอง กับน้องพอเพียงนะครับ เกษตรกรวันหยุดช่องป้าครูกับลุงผู้กองนะครับ สำหรับเช้าวันอาทิตย์นี้ มาดู บ่อผ้าใบของลุงผู้กองที่อยู่ข้างบ้าน ได้เลี้ยงปลาดุก รัสเซียนะครับ ซึ่งครบกำหนด3 เดือนกว่า ซึ่งมันแออัดมากเกินไปนะครับลุงผู้กองก็เลยจะ ทำการ ถ่ายน้ำออก หรือบานเฮาเอิญสาปลานั่นแหละครับพี่น้องก็เลยสิสาปลาพาลูกสาปลากินครับ นะน้องพอเพียงเพิ่นก็มาสาปลานำ นะ เลี้ยงบ่อขนาดนะครับ เมตรคูณ2 เมตรนะครับ ก็พอได้กินอยู่นะครับพอได้กินอยู่ หลังจากวิทน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับ พอได้กินอยู่นะครับพอได้กินอยู่ถ้า ใครอยากจะเลี้ยงนะครับ เลี้ยงไม่ยากนะครับเลี้ยงปลาดุกรัสเซียในบ่อผ้าใบเลี้ยงไม่ยาก3 เดือนเราก็สามารถจับทำอาหารได้แล้วนะครับ อันนี้พื้นที่ข้างบ้านเล็กๆนะครับของลุงผู้กองนะครับก็ ลองมา ทดลองเลี้ยงอันนี้เป็นรุ่นที่3แล้วนะครับรุ่นที่3แล้วที่ผู้กอง จับขึ้นมาทำเป็นอาหารนะครับเลี้ยงมา3รุ่นแล้วครับแต่ทีนี้ลุงผู้กองก็เลยว่าครั้งนี้ลุงผู้กองว่าจะไม่เลี้ยงปลา ดุกแล้วเพราะว่าลุงผู้กอง เวลาทำกับข้าวลุงผู้กองไม่ชอบฆ่าสัตว์ นะครับ ก็เลยว่าจะลองมาเลี้ยงหอยเชอรี่แทน ไม่รู้จะคือหรือเปล่านะครับเราค่อยมาดูกันนะครับเดี๋ยวค่อยอัปเดตติดตามกันเรื่อยๆ ยังไงลุงผู้กองก็ฝากช่อง เกษตรกรวันหยุดป้าครูกับลุงผู้กองไว้หน่อยนะครับแนวทางที่ใครชอบเรื่องของเกษตรผสมผสานเกษตรพอเพียงนะครับการใช้ชีวิตแบบ safe zone ให้มีความสุขนะครับอยู่ในมุม หาที่ safe zone ของตัวเองเกี่ยวกับ การใช้พื้นที่เกษตรผสมผสาน ริมรั้วบ้านนะครับนี่นะครับปลาดุก ตัวใหญ่ไหมครับ นี่แหละครับปลาดุกครับ ปลาดุกรัสเซียนะครับปลาดุกรัสเซียลุงผู้กองซื้อมาตัวละบาทนะครับตัวละบาท สำหรับบ่อนี้จับกินเกือบ 2-3 ครั้งแล้วอันนี้เหลืออยู่ประมาณ200กว่าตัวน่าจะได้ครับ200กว่าตัวน่าจะได้ นะลุงผู้กองก็จะจับ เอาไปขายนะครับเอาไปขาย นะโลละ80 บาท ยังไงก็ฝากช่องน้อยๆไว้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะกดแชร์หรือกด Subscribe ไว้ให้หน่อยนะครับ ถ้าแจ้งเดือน คลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับ ลุงผู้กองกับป้าครูนะครับ ก็จะนำคลิปดีๆนะครับนำมาอัปเดตให้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนว เกษตรกรนะครับ วันหยุดอันนี้อยู่บ้านสวนริมรั้วบ้านนะครับมีพื้นที่แปลงเล็กๆก็เลยเลี้ยงปลานะครับ ดีกว่าปล่อยเวลาว่างให้ทำอย่างอื่นนะครับ นี่นะครับผลงานนะ